สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายผายสิพาเพื่อนๆมารด ผักสวนครัวหลังบ้านเช่นเคยค่ะ เว้าแล้วพากันไปหดสวนก่อนจ้าไป ไปหดสวนซอยเนี่ยค่ะมาเพื่อนๆจ้า ว้าวน้ำแห้งอยู่ค่ะน้ำแห้งดีอยู่ น้ำแห้งอยู่ค่ะมื้อนี้ พอได้หดสวนอยู่ค่ะ น้ำแรงมากค่ะน้ำแรงอยู่ค่ะน้ำแรงอยู่ น้ำแห้งอยู่ค่ะโด่ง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 อยู่ค่ะ น้ำแรงน้ำแรง ได้อยู่ค่ะมื้อนี้สิหดไปตัวไว้อยู่ค่ะน้ำแห้งอยู่ สวนหลังบ้านค่ะ รดผักชีค่ะ ผักชีไว้แนวเนาะค่ะเนาะจ้ะ <coughs> ไว้เป็นพันธุ์หว่านปีหน้าเนาะค่ะเนาะ รดน้ำไว้เนาะค่ะนี่ มันเป็นหมากแล้วก็เลยรดน้ำไว้ถ้าปีหน้าเนาะค่ะเนาะ ปลูกปีหน้าค่ะ โอ้ย
เฮ็ดให้แล้วเด้อ กูไปยึดกูตอนเที่ยวเด้อ มึงมาต่อยกับกูเด้อ มึงมาฟังเด้
รดผักชี รดพริกนะคะเนาะ ต้นพริกน้อยค่ะ พริกน้อย หมากผักชีค่ะ กำลังสิได้อัน เป็นหมากแล้ว กำลังเป็นหมากแล้ว ชีลาวค่ะ เพื่อนๆ ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาว ไอ้ถักบุกปีหน้าเนาะค่ะเนาะจ้ะ รดไว้ให้มันแก่ ให้หมากมันแก่เนาะค่ะเนาะ ปีหน้าเฮาก็สิบ่ได้ซื้อค่ะ เอาแนวของเจ้าของเนาะค่ะเนาะ มาหว่านเลย โอ้ ต้นมะเขือ มะเขือ มะเขือน้อย ต้นน้อยๆก็เป็นหน่วยค่ะเพื่อนๆ ต้นมะเขือนี่น้อยหนึ่ง เป็นหน่วยแล้วค่ะ น้ำก็ค่อยลงค่อยลงแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำค่อยลงค่ะ ดอกผักกาดไว้แนวเนาะค่ะเนาะจ้าไว้เป็นพัน ไว้เป็นพันมันเนาะค่ะเนาะจ้ารดดอกมันไว้เนาะค่ะนี่ ดอกมันไว้แต่เป็นพันเนาะค่ะจะว่านปีหน้าเนาะค่ะเนาะจ้ากำลังดอกเหลืองเออเห่ออยู่ค่ะ ดอกเหลืองแล้วค่ะ จงไว้ถ่ายมันแจเนาะค่ะเนาะถับเอาถเอาแนวมันเนาะค่ะเนาะจ้าไปถับว่านปีหน้าค่ะเพื่อนๆ ว่าปวดหัวเข่าค่ะพี่น้อง ปวดขาปวดขาปวดเข่าปวดขา ขาหลายเด้อยืนรดผักซื่อๆกับปวดเข่า ปวดขาเนาะพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้เฮ็ดอิหยังต่อไปนี่ ปวดขาปวดขา ผักสวนครัวค่ะสวนครัวหลังบ้านค่ะ เป็นผักสวนครัวหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ บดพริกค่ะพริกกำลังซึนแล้วค่ะนี่ ปลูกบักพริกใหม่เนาะค่ะเนาะจากกำลังซึนเนี่ยค่ะบักพริก กำลังจะงามแล้วค่ะนี่พริก โอ้ยแสบหัวเข่าค่ะปวดหัวเข่า ยืนอยู่ที่กับปวดเด้ค่ะ ปวดขาแห้งแห้งค่ะยืนหดผักก็ได้ สวนครัวค่ะรดผักสวนครัวหลังบ้านค่ะโอ้ปวดขาพี่น้องเอ้ย ขาจ้าปวดขาค่ะปวดขาแห้งๆค่ะยืนหดผักซื่อๆกับปวดขาพี่น้องเอ้ย ขาก็บ่ดีบ่ดีจ้ะนี่ ปวดขาค่ะปวดขา ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยตกยากหลายฝนก็ได้ ตกมากก็บ่ตกมาห้ามดอกไอ้ ผักดอกมีให้เนี่ยก็บ่ได้เอ้ย ที่แรงดอกว่าฝนนี่ก็ตกยากแต่นอน ตกยากแท้ รดพริกค่ะรดพริกค่ะรดพริก บักพริกน้อยค่ะบักพริกน้อยไว้ตำส้มเนาะค่ะเนาะปลูกพริกน้อยไว้ตำส้ม ตำส้มตำ เดือนหาค่ะเดือนสี่เดือนหานี่แหละค่ะ พริกน้อยค่ะพวกพริกน้อยค่ะ กำลังซืนค่ะกำลังซืนแล้วบ่ตายดอกค่ะกำลังซืนดีดี ว่าหดมือเดียวค่ะแห้งแห้งจ้าพี่น้อง แห้งคักแห้งแน่ แห้งได้แห้งดีเว้ยมาหดแค่มือเดียวนะคะ แห้งแห้งค่ะ แห้งแห้ง แห้งจังเลยเป็นมือหดจักเทือ รดผักค่ะรดพริกค่ะรดพริกค่ะรดพริกสวนครัวหลังบ้านค่ะเพื่อนๆ น้ำแห้งๆค่ะคำมาดวกดวกดวก น้ำไหลแห้งแห้งค่ะ เพื่อนค่ะดวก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 เลยค่ะ แห้งคักค่ะแห้งคัก น้ำแห้งคักค่ะน้ำดวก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 เลยค่ะมื้อนี้ทุกมื้อบ่แห้งจังซี่เด้ค่ะมื้อนี้แห้งดวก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 ค่ะคำมา ต้นกระทกลกก็เกิดเด้ค่ะนี่หว่านไว้ก็เลยเกิดกระทกลกบ่ได้ปลูกค่ะเกิดเอง ก้นกระทกลกกับปลูกเกิดค่ะบ่ได้ปลูกค่ะ เกิดแล้วรดน้ำไว้เนาะค่ะเนาะซ้ำฝนตก รดน้ำไว้ซ้ำฝนตกเนาะค่ะเพื่อนๆ น้ำไว้ถ้าฝนเนาะค่ะเนาะถ้าฝนตกมายามใดก็สร้างมันเนาะค่ะเนาะ โลดไว้จังซี่ล่ะบ่มันบ่ตาย จักหน่อยก็สิเดือน4เดือน5ค่ะหมดไว้ก็ สิม่มเดือน4เดือน5บ่บูพี่น้องเนาะ หมดไปได้ก็ตายเด้อค่ะเดือน5นี่ มันแห้งเนาะค่ะเนาะแห้ง หมดตอนนี้ก็ซ้ำบ่หดนั่นล่ะน้ำยามเดือน5เนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันแห้งแห้ง สิทั่วแล้วค่ะน้ำแห้งเนาะค่ะเนาะจ้าน้ำแห้ง หดผักหนามก่อนค่ะผักหนามนี่ผักหนามโคกเนาะค่ะเนาะจ้าหดเมื่อถ้ากินยอดมันเนาะค่ะเนาะกำลังเกิดหนอขึ้นแล้วค่ะผักหนามโอ้หนอโกโรเกเรขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆ กูละเกิดหนอแล้วค่ะ กำลังเกิดหนอแล้วค่ะผักหนาม โกโรเกเรได้ค่ะมือ ออกหนอแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้แกงแล้วค่ะนี่แป๊บเดียว เกิดหนอแล้วค่ะนี่ตัดต้นเก่ามันออกนะคะเนาะ มันก็ได้ออกหนอ ต้นเก่ามัน ตัดออกแล้วหนอมันก็ขึ้นใหม่สางหลังอยู่พี่น้องเอ้ย หนอผักหนามค่ะ ผักหนามค่ะผักหนามต้นนั้นยังไม่ทันเกิดค่ะตอนนี้เกิดแล้วนี่ หนอสางหลังอยู่ เดี๋ยวก็ได้แกงแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้แกงผักหนามแล้วค่ะ รดผักหนามก่อนค่ะ ย่านมันตายเนาะค่ะเนาะ รดไว้ก่อน คันเฮาบ่รดน้ำมันก็สิตายเนาะค่ะเพื่อนๆ มันจะตาย รดน้ำไว้ค่ะนี่ รดน้ำไว้ ให้มันเกิดหน่อใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะ ก็สิได้เกิดหน่อขึ้น โอ้ย นี่บ่ได้รดน้ำมันก็เลยบ่เกิดหน่อ อันนี้รดน้ำมันก็เกิดหน่อเนาะค่ะ รดน้ำมันไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะให้มันเกิดหน่อเนาะค่ะเนาะ กินหน่อมัน ต้นบักกอก่อนค่ะ หดต้นบักหุ่งก่อน ให้มันตายค่ะ เมื่อแต่ยอดค่ะ นั่นยังแต่ยอดค่ะ บ่มีใบ สิตายแล้วค่ะนั่น แต่ก็บ่ตายดอก ก็ยังอยู่ รดไว้ซะ ฝนตกไปจั่งซั้นล่ะ ฝนตกมามันก็สิได้ป่งยอด ป่งแตกแหนงขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะมันบ่ตาย รดน้ำไว้จั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ หดส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อหลังค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ คำผายขอลาก่อนเนาะค่ะเนาะจ้ะ คลิปหน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าค่ะ ไลฟ์หน้าค่ะ